สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้คลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องเข้ามากู้เบ็ดกบ ในรอบหลายปีที่บ่เคยใส่เบ็ดกบ <laughs> ไป พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ได้แม่ลำเภาย่างนำก้นนะครับ เบิ่งของรถพี่น้องบ้าน
โอ้ย ไป บรรยากาศยามมื้อเช้านี่แสนสิ เฮ้ย เลิศเลอ เลิศเลอ เอ้า หลุด โห อ่ะ มันหลุดไป ตัวใดถืกเขาจั่งเอา <laughs> เอา กะว่าดีปานนั้นตะ ตัวใดถืกเขาจั่งเอา ตัวใดบ่ถืกเขาก็บ่เอาละ เนี่ย ซั่นตะ หลุดเตะ เตะ <laughs> อ้าย
พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า
โอ้ ซ้อนอีหลีนี่แหม ถืกกับแสงตะเว็นจั่งซี้แฮงคักเลย สุดยอดเลยพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิขึ้น ข้าวก็เขียว ไปเดิน
นั่น นั่นนั่น
ฮะ
นั่น นั่น
โอ้โห
สีแดงกับหนึ่งตัว
อ้าว หมานแล้ว ไอ้เสื้อแดงหมานแล้ว
โชว์ โชว์
บ่น่าลาแล้ว บ่น่าลาแล้ว
หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้ใส่เบ็ดกบ โตงามขนาดพี่น้อง
เออ กำลัง
กำลังเป็นบ่าว
กำลังสองตัวพอป่นเนาะ
แม่นๆ สองตัวพอป่น
นี่นะ ไป
ของมาปวดเลย
โอ้ย บ่อนซ้อนเนี่ย เอาซ้อนเข่าเนาะ
เขาเพิ่นเบิ่งเขา
เขาเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่ามันหนึ่งบ่อนซ้อนแหม เขาแบบว่าพระเจ้าดำใหม่ๆ กำลังสิเริ่มแตกก่อนแหม มันงามแหม งามไม่มีที่ติเลย <laughs> บ่ได้หน้าลาแล้ว มันบ่ <laughs> หลังบ่ถืกก็กู้เอา
เอาตัวเรายากปานนี้
เนี่ย บ่มีหยังมาซูนเลยติ แต่อีปูก็บ่ซูน อิหยังล่ะ
ขี้เดือนหมุนนี้ ขี้เดือนหมุนนี้ ป้าเขาเต็มน้ำนี่น้ำ
เป็นตามีกบบ่มีติ ไปเดินอยู่ข้างป่าอ้อยเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปต่ำมันอันบ่มี โอ้ มันอันน้ำมีทั้งต่ำๆ ใส่อยู่มุมๆ แก่ๆ มันหยังพ่อ หึ กบ โอ้ แต่ว่ามันปืดเห็ดไหม นี่เห็ด โอ้ อันนี้กบ
กบแท้ กบ
อันนี้กบ อันนี้กบ อันนี้เห็ด
กบเครื่องเห็ด
เออ โอ้ กบ กบก็ถืก เห็ดก็ออก เห็ดตะปู น่ะ
อากาศบ้านเฮา ม่วนชื่นชื่นแซ่บ สองมาเด็ด
ไอ้ พี่น้องเฮาคอมเมนต์มาดีๆ อิจฉาเด้ว่าซั่น <laughs> อิจฉาสองเฒ่านี่เด้ว่าซั่น ก็อยากให้พี่น้องเฮามา เอา ถืกอีกแล้ว นี่
สามเหลี่ยม เออ เข้าท่า เข้าท่า
เข้าท่าเนาะ <laughs> เฮ็ดให้ไอ้เสื้อแดงยามแล้ววันนี้พี่น้อง
โอ้ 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 อย่าออกข้อง อย่าออกข้อง
นะ มาแต่ไฟทางนี้มันเป็นหลังสุดท้ายแล้ว เอ้า
เนี่ย เอ้า เนี่ยนี่เว้ย มันสักไปเยอะอยู่เลย
โอ้ย ผู้ลงมาก่อนเพิ่นเห็นเพิ่นเอาขึ้นมาซักไว้
โอ้
อ้าย ขอบคุณเจ้าของนาเพิ่น <laughs> ขอบคุณเจ้าของนาเพิ่น เพิ่นลงมาเห็นก่อน เพิ่นย้านมันหลุด เพิ่นเอาขึ้นเสียบไว้ <laughs> เออ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ตัวที่สี่
โอเค ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
พอได้ป่นล่ะพี่น้อง
ฮะ
ใส่พอได้ป่น
ลบไปทางหนองอีหลูพุ้นบัดนี้
ไป เด็ดจังเลยบัดนี้ จัง ปานจัง
เอ้ย ครับ
ไป
เอาเป็นจั่งใดพ่อ
น้ำคือขึ้น น้ำคือขึ้น
โอ้ มีบ้านเราอัดน้ำขึ้นอีกติ น้ำเป็นตรงๆ ขึ้นอีกติ มาทางพี้คือเป็นมิดๆ โอ้ พู้น พ่อสายเลาะอยู่พุ้น <laughs> เดินไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีความสุขกับชีวิตแบบบ้านๆ เฮา อิหยัง โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย ผู้ใดอ่อนซ้อนหยังเลยติ
ว่า เฮ็ดลวนกวนอยู่
บักหอยเชอรี่ <laughs> อันขึ้นกอเข้าตูดปูดอยู่
ภาพบรรยากาศเก่า
ๆ แม่น
พี่น้องเฮาเคย ผู้ใดเคยเบิ่งว่ายุค 90 ต้องฮู้จัก
<laughs>
วัยรุ่นยุค 90 ต้องฮู้จัก
เฮ้ย วัยรุ่นยุคใหม่นี่ก็ฮู้จัก
นั่น นั่น ถึงแล้ว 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 นั่นดิ
นี่
ตัว
เออ เป็นจั่งใดเนาะ อันทั้ง <laughs> เออ ได้นะ
แดงบ่ทันได้เสื้อแดง
เออ เสื้อแดง นี่
วัยรุ่นยุค 90 ต้องฮู้จัก
เอ้ย
ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเลาะหากู้เบ็ด
ตื่นเช้าให้เก้าอย่าง ได้เก้าอย่าง
โอ้ โอ้ย สายของบาดคอแล้วพี่น้องเอ้ย
สาย เอิ้นตื่นยามมื้อเช้าได้เก้าอย่างเพิ่นว่า
เฮาก็ได้อย่างหนึ่งแม่นบ่
แม่น เฮาได้อย่างหนึ่ง
มาซั่นนะพี่น้อง
หึ ยังพอ
หลุดแล้วนะ
หลุด
หมากเบ็ดจนพับ
เออ มีหลังถืกหลังหลุดหลังบ่นั่นล่ะ
บ่เอาคือโตดอกคันบ่
<laughs> หลังใดมันถืกเขาจั่งเอาก็ยัง
เอาซั่นติ
เอ้ย ประมาณนั้นล่ะ
คิดว่าดอกว่า
<laughs>
โธ่
ว่า โอ้
เกิดเรื่องอีกเลขอยู่ โทษ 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 โทษ
สวยกี่ไร อันก็มาหลอนให้แหน่ติ
เออ กี่ไรก็มาจ่อให้ข่อย
มาจ่อมาหลอนให้แหน่ เห็นว่านี่ก็ได้
บ่ระบบอ่อนซ้อนของข่อย
<laughs> อันนี้หลุด หลอน ถ้ามันหลอนแสดงว่ามันหลุดแม่นบ่
มันขาบ มันก็เต้นกินหลอนไป
โอ้ย มาหลอนนี่เบิ่งบักหอยกินนั่นเข่าเพิ่นด้วยล่ะ อันสามเทื่อที่สามแล้วเด้นี่ เขาเจ้าสามเทื่อที่สามแล้ว เทื่อที่สี่แล้วเด้นี่
ดึงบ่ขึ้น
โอ้ย ยังดึงบ่ขึ้น
เสียบแน่นหลาย
โอ้ย ก็เสียบโพดเสียบพอ มันกบโตน้อยๆ นึงเสียบเบ็ดว่าซั่น
ถ้าที่โตใหญ่นี่ คันลูกเสียนค่อยโตใหญ่ คันลูกเสียนค่อยโตใหญ่
สามแล้วสามอีกแหม
พุ่นเขาเบิ่งโตมัน
ฮะ ว่า
บ่เสียบแน่นจังได๋พุ่น
ไส
พุ่นดี
โอ้
พุ่นดี
โอ้ย
เสียบว่าซั่น จนสิดึงบ่ขึ้น
ใหญ่กว่าคุณโม่แหน่จักหน่อย
เออ หาที่กันโม่ก็เอาดอก
ไป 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 ขอแต่เป็นกบ แต่ว่าขอแต่ถืกเบ็ด แต่ว่าคันบ่ถืกเบ็ด เอาคือเก่า บ่แซ่บเด้
คันจับได้
แต่ว่าคันจับได้มันก็แซ่บคือเก่า หึ จั่งใด ใช่ล่ะ โอ้ ปาดโธ่ เกี่ยวกอข้าวลุ่มอุ้ม
ไปฮอด
เกี่ยวกอข้าวลุ่มอุ้ม ไปออดหลอดแล้ว มึงยกมือไปยืนยิ้มอยู่ ไปยืนยิ้มอยู่ไสวะนี่เนาะ โอ้ ถึกแล้ว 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 ถึง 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 นี่
โอ้ ใหญ่เติบอยู่
เออ
ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่
ไคอยู่ ไคอยู่ มีกบอยู่ตัวนี้เนาะ
มีอยู่ นี่ตัวงามอยู่เด้พี่น้อง
ค่ะ
เอาออกก่อน จัง
เบ็ดจะว่าจังลังไง เต้น น่ะ น่ะ ไปเดินใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง
มาเบิดไป เหงื่อขึ้นเข้า
โอ้ย หลังนี้พัดหลุด
เหงื่อขึ้นเข้าเลย
เออ
เวลาหัน ไป ปล่อยแบบนี้ละ
ใกล้เบิดแล้วล่ะ เอ้า นี่แม่หลังนึงแม่
เฮ้ย โอ้ย
ใกล้ไปยัง
โอ้ย มันบ่กินกบบ่เอาดิ
โอ้ย เอามันแหน่
เนี่ย คัดออกตัว
โอ้ย ไก่เบ็ดนี่ล่ะเพิ่นว่า เบ็ดยามนั้นว่าเบ็ดเสีย เบ็ดเสีย
ยามใส่ ใส่เบิดอ่ะ
เอ้ย
ยามเอา เอา
โอ้ย เอาบ่เบิดเนาะ ไอ้เดิน หยัง
ฮอยกบนี่
โอ้ ฮอยกบใหญ่ โอ้ มันหลุด โอ้ย มันหลุดแล้วตอนนี้ หลุดไปแล้ว แม่น ตัวใดถืกเขาจะเอามา เป็นไดหลังสุดท้าย เป็นไดหลังสุดท้าย โอ้ ต้นมะกอก
เบิดแล้วพี่น้อง หลายตัวเติบอยู่
เออ
นะครับ
มีการโชว์
โอ้ หลายตัวอยู่
มีการโชว์
ดูนะ ยามมื้อเช้าเด้นี่ ยามคืนบ่ได้เว้า
โอ้ย มันเหลียวบ่เห็นดอก เด้ เหลียวบ่เห็น มันมืด
แปดเก้าตัวอยู่พี่น้อง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวโชว์ตัวใหญ่กว่าหมู่ อัน
นี้เด้
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ค่ะ คลิปหน้าได้จะพาพี่น้องไปหยังอีก ติดตามตอนต่อไป ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ